นี่ค่ะพี่เจี๊ยบนะคะ อายุห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หรอก ไม่เชื่อหรอก
ใช่จริงๆ
ใช่จริงๆหรอ
ใช
แล้วเนี่ย่หน้าตาแบบเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ยเป็นมนุษย์เงินเดือนสาวออฟฟิศจริงเหรอคะ
จริง
เอาตังค์ที่ไหนมาทำเฟซออฟล่ะฮะ
เก็บเก็บรายเดือน
เก็บรายเดือน เดือนละเท่าไหร่เนี่ยโหมาทำได้ดรใจดีไหม
อืมใจดีค่ะ
ใช้เงินไปแสนกว่าบาท เราสามารถทำให้เธอสวยได้แบบนี้นะคะเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยสิคะ ว่ามันจะมีรอยไหมคนที่กังวลจังเลยว่าทำตาล่างไปแล้วมันจะมีรอยเนี่ย พี่เจี๊ยบแทบไม่เห็นของตัวเองเลยใช่ไหม นี่โชว์ใบหูหน่อยโชว์ใบหูค่ะโชว์ใบหูมาใกล้ๆโฟกัสดีๆนะคะ
เป็นไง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 
โชว์ให้เห็นนะคะสามสิบวันหน้าเล็กลงกระชับเข้าที่แบบนี้แล้ว พี่เจี๊ยบยังจะสวยกว่านี้อีกนะจะบอกให้ เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูกสองคนใช่ปะ
ค่ะ สาม
สามคนมาทำเฟซออฟเพราะต้องการมีสามีใหม่
อืม เนาะ
<laughs> ล้อเล่นแต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าส้มหล่นเดี๋ยวอาจจะได้สามีมาช่วยดูแลลูกอีกสามคนนะคะ ที่แน่ๆเธอสวยแล้ว ย้ำนะคะ เธออาจจะพลาด เธอเคยจะพลาดไปแล้วนะคะ โรงพยาบาลดังนะคะ บอกเธอว่าอายุห้าสิบเอ็ดกลับบ้านไปก่อนละกัน อีกหกปีค่อยกลับมาทำใหม่ เสียใจไหมถ้าไม่ได้ทำ
เสียใจ
เธอต้องมาหาดรเซปิง แล้วเธอก็ได้ทำสมใจจากเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นก็หายไป
ใช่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  ใช่ค่ะ
บอกลาความโชคร้าย ถ้าขืนคราวนั้นเชื่อคุณหมอท่านนั้นไปก็คงไม่ได้สวยแล้วใช่ไหม
ใช่ ไปละ
ฉลาดสวยต้องดรเซปิง